Rick and Morty เนี่ยถือเป็นเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นเรื่องความกาวมากๆนะครับ คือเรียกว่าในสาขาแอนิเมชันเนี่ยเรื่องเนี้ยก็ไม่น้อยหน้าใครแน่นอน แต่ทุกคนรู้หรือเปล่าว่า จริงๆก็น่าจะรู้เลยนะ ว่าหลายๆฉากที่เราเห็นกันนั้นล้วนเป็นการด้นสดจากจัสติน โรยแลนด์และทีมงานแทบทั้งสิ้น หรือให้พูดภาษาชาวบ้าน คือพี่แกพูดไปเรื่อย แต่ได้เรื่องนั่นแหละครับ ที่เห็นชัดๆก็พวกรายการในทีวีเคเบิลข้ามมิติที่จะกาวเป็นพิเศษ ก่อนจะเริ่มคลิปและขออธิบายกระบวนการทำงานแบบสั้นๆนิดนึงนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนักพากย์จะเอาบทที่ได้มาพากย์แล้วก็ค่อยให้ทีม animator ไปวาดให้เสียงพูดอ่ะมันลงล็อกกับปากต่อไปทีนี้มันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซับซ้อนใช่ไหม แต่ประเด็นก็คือถ้าทุกอย่างมันตามสคริปต์เป๊ะๆก็ไม่มีอะไรหรอก แต่เนี่ยจัสติน โรยแลนด์ไง นอกจากพากย์คนเดียว2ตัวละครหลักแล้วเนี่ย พี่แกยังชอบพูดไปเรื่อยอีกด้วย เราก็เลยได้เห็นริกกับมอร์ตี้มันชอบพูดอะไรงงๆ ไม่มีที่มาอยู่บ่อยๆนั่นเอง และไอ้ความนอกบทนี่แหละที่ทำให้ทีมวาดถึงกับกำหมัดเลยทีเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ
โว้บลาบดับดับฮ่าฮ่าเย่
วับปะลับประดับดับ วับปะลับประดับดับเนี่ยเป็นหนึ่งในประโยค iconic ที่น่าจดจำที่สุดสำหรับริกกับมอร์ตี้แล้วนะครับ แน่นอนว่าถ้าทุกคนจะนึกถึงประโยคอะไรในเรื่องเนี่ยมันก็ต้องเป็นประโยควับปะลับประดับดับนี่แหละครับ คือคำพูดที่เหมือนจะพูดไปเรื่อยแบบเนี้ยดูจะไม่มีความหมายและก็ดูจะเป็นแค่คำพูดติดปากของชายขี้เมาใช่ไหมล่ะ ซึ่งคำนี้ริกเขาพูดครั้งแรกในซีซั่นแรกเลยกับตอนมิสเตอร์มีซิกนี่แหละ ซึ่งเครดิตของคำนี้จะยกให้ใครไม่ได้เลยนอกจากจัสติน โรยแลนด์ผู้สร้างริกกับมอร์ตี้ให้ออกมากาวแบบนี้นั่นแหละ ส่วนหนึ่งคือต้องยอมรับนะว่าพี่แกของจริงเรื่องความครีเอทีฟมากๆ คือในห้องอัดพี่แกจะพูดไปเรื่อยนอกเหนือจากสคริปต์บ่อยมากๆ อันไหนใช้ได้ก็ค่อยว่ากัน และบังเอิญไอ้คำเนี้ยมันดันใช้สื่อคำพูดของชายอัจฉริยะขี้เมาที่ยากจะเข้าใจได้ออกมาได้ดีมากๆ ก็เลยถูกหยิบเอามาใช้ในเรื่องเป็นคำพูดติดปากของริกไปเลย และก็อย่างที่รู้กันว่าคำนี้มันไม่ได้ไร้ความหมายแบบที่เราคิดตอนแรกนะครับ แม้ว่าในตอนแรกๆเนี่ยทีมงานจะบอกว่าคำนี้มันก็แค่คำด้นสดไร้สาระ แต่ภายหลังพอคำพูดนี้มันติดปากกลายเป็นคำพูดประจำตัวของริก พวกเขาก็เลยตัดสินใจใส่เรื่องราวและความหมายที่ลึกซึ้งลงไปให้ โดยยกให้มันเป็นภาษาของชาวมนุษย์นกที่ริกซึมซับมา และมันมีความหมายที่น่าเศร้ามากๆว่าฉันเจ็บปวดเหลือเกิน ช่วยฉันด้วย นั่นเองแหละครับ I Ho Man ใน Rick and Morty ซีซั่นที่ 2 มีการหยิบเอาเรื่องทีวีเคเบิลข้ามมิติมาใช้เป็นพล็อตหลักหลังจากซีซั่นที่ 1 ได้ทำเอาไว้ดีมากๆ และก็คนชอบด้วย กับการเล่าเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเส้นเรื่องโดยเฉพาะแบบนี้ และพาเราคนดูกระโดดไปอีกหนึ่งการผจญภัยที่อะไรก็ไม่รู้นะ และแนวคิดเคเบิลข้ามมิติก็เลยถูกหยิบมาใช้อีกรอบนึง โดยในตอนนี้เนี่ยมีการนำเสนอโฆษณา และก็รายการมากมายที่แปลกประหลาดน่าขนลุกบ้างกาวบ้างตามภาษา ซึ่งหนึ่งในผลงานที่ดูจะเตะตาที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้าไอโฮแมนฮีโร่พันไหนก็ไม่รู้นะที่ทำหน้าที่ตามกระทืบพวกเอเลี่ยนสายพันธุ์ประหลาดที่มีดวงตาหนองไหลเยิ้มไปเรื่อยๆหน้าขนลุกขนพอง ซึ่งไอ้เจ้าไอโฮแมนเนี่ยมันก็บุกเข้ามาในเวลาที่เอเลี่ยนพวกนั้นกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันพอดี และก็เตะตาของพวกมันหลุดกระเด็นออกไปเลย ก่อนเราจะมารู้ว่าซีเรียลที่เรากินอยู่กันเนี่ยเป็นดวงตาของพวกนั้นนั่นแหละ เรียกว่าสยองมากๆ และแน่นอนนี่ก็คือหนึ่งในเรื่องพูดไปเรื่อยที่จัสตินด้นสดออกมานั่นแหละ พี่แกคิดได้ไงวะเนี่ย Quick Mysteries ในตอน Rick Minutes จะมีอยู่รายการหนึ่งที่เป็นรายการลึกลับเกี่ยวกับฆาตกรรม โดยตั้งชื่อรายการล้อเลียนในชื่อ Quick Mysteries ที่แหกขนบของรายการสืบสวนในทุกกรณี โดยเราจะได้เห็นพิธีกรในชุดโค้ทยาว แนะนำซีรีส์เรื่องนี้อยู่ แล้วเรื่องก็กระโดดเข้าสู่ฉากฆาตกรรมทันทีเดี๋ยวนั้นเลย โดยตำรวจประกาศว่าไอ้หมอเนี่ยมันเลวร้ายแค่ไหน และกำลังครุ่นคิดอยู่ว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ แต่อยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งก้าวขาเข้ามาข้างหน้า และยอมรับเฉยเลยว่าเขาเป็นคนทำ ทำให้คดีเนี้ยถูกตัดสินและขึ้นศาลอย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยความลึกลับอีก2เรื่องที่ก็ถูกเพิ่มเข้ามาแบบด่วนจีจนถึงจุดสุดท้ายที่เกิดขึ้นไอ้หมอเนี่ยก็ยังรายงานคดีนี้อยู่ในสภาพเลือดเปื้อนตัวไปหมด ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการแสดงด้นสดทั้งหมดนะครับและเป็นการล้อเลียนพวกคดีดังที่กว่าจะไขได้กว่าจะบรรยายนั่นนี่ต้องยืดเยื้อดึงเวลา แต่เนี่ยพี่แกมาปุ๊บก็ใส่โป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วก็จบในแป๊บเดียวเลยนี่แหละ ก็ถือว่าทันใจดีเหมือนกันนะครับเนี่ยคนขาจิ๋วรายการนี้เป็นอีกหนึ่งรายการที่ยอดเยี่ยมจากตอน Rixie Minutes ซึ่งเป็นการแสดงล้อเลียนเรื่องราวของตำรวจคู่หูคลาสสิกกับนักสืบขาจิ๋วที่ถึงแม้จะเป็นนักสืบที่ชาญฉลาดแต่หลายครั้งเขาก็ไม่สามารถทำงานของเขาได้เนื่องจากมีขาที่จิ๋วเกินไปจริงๆซึ่งหัวหน้าก็เลยได้จับคู่ให้เขาคู่กับนักสืบที่มีขาเป็นผู้ใหญ่ปกติแล้วพวกเขาก็ร่วมกันสร้างทีมที่แทบจะไม่มีใครหยุดยั้งได้ตรงนี้ต้องขอขอบคุณความฉลาดของนักสืบขาจิ๋วและพละกำลังของนักสืบขาผู้ใหญ่ ซึ่งแน่นอนเลยครับไอ้พล็อตกาวๆแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากการด้นสดของทีมงานทั้งสิ้นแต่ก็อย่างที่เห็นครับมันเกรียนและก็ประสบความสำเร็จสุดๆเลยแหละครับ Ants in My Eyes รายการมดในตาฉันเนี่ยถือเป็นหนึ่งในผลงานการด้นสดของจัสตินกับคนทำแอนิเมชันที่ยอดเยี่ยมอีกชิ้นงานหนึ่งเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีการเตรียมกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าจะเอายังไงจะเอาแบบไหนคือมาถึงพี่แกก็ใส่ไม่ยั้งแล้วค่อยให้ animator ไปมโนเอาเองว่าสิ่งที่แกพูดอ่ะมันหมายถึงอะไรซึ่งก็ถือว่าไม่ใช่งานที่ง่ายเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้เซลล์ขายของอิเล็กทรอนิกส์ท่านหนึ่งที่กำลังอัดเทปขายของของตัวเองอยู่แต่ว่าเขากลับมีมดในตาวิ่งไปมาซะงั้นซึ่งขัดกับสิ่งที่เขากำลังอธิบายสรรพคุณของสินค้ามากๆมองไม่เห็นแต่อธิบายได้ยังไงวะเนี่ยเอาจริงหมอนี่แทบไม่รู้เลยว่าตรงหน้ากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ด้วยซ้ำแล้วก็เหตุการณ์อิรุตุงนางมากมายที่ตามมาซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับแค่จะบอกว่าเขาทำงานกันเก่งดีนะครับคนหนึ่งพูดไปเรื่อยส่วนอีกคนเอาเรื่องที่พูดไปเรื่อยไปทำแอนิเมชันได้เฉยเลยคือไม่รู้ว่าทีมงานเขาจะเทพไปไหนนะครับเรียกว่าเทพสุดๆไปเลยขอคารวะเลย Saturday Night Live ก็อย่างที่พูดกันนั่นแหละครับว่าไอรายการทีวีเคเบิลข้ามมิติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จัสตินแลนด์เขาเคยออกมาสัมภาษณ์ว่าตัวเขาเนี่ยชอบเรื่องราวของ Rick and Morty ที่จะมีการตัดเลี่ยนด้วยรายการแบบนี้ในหนึ่งตอนของแต่ละซีซั่นมากๆ อย่างพวกทีวีเคเบิลข้ามมิติในตอน Rixie Minutes และ Interdimension Cable 2 Tempting Fate ที่กลายมาเป็นเอกลักษณ์ของเรื่อง โดยจะมีการนำเสนอรายการสั้นๆ หลายรายการรวมถึงโฆษณามากมายจากหลากหลายมิติ น่าจะ10กว่ามิติเห็นจะได้ ซึ่งเบื้องหลังเนี่ยจัสตินและทีมเขียนบทเขาตั้งใจ make รายการต่างๆขึ้นมา ซึ่งมันมากกว่าที่เราได้ดูไปเป็นเท่าตัวเลยนะครับ และใช้เวลาหลายชั่วโมงมากๆ กับการคลุกอยู่กับอะไรพวกเนี้ยก่อนจะเลือกเอารายการที่คิดว่าเกรียนที่สุดมาใส่ ซึ่งแน่นอนว่ารายการเหล่านั้นเป็นการด้นสดของทีมงานทั้งหมด คือเรียกว่าไอตอนพากย์เนี่ยก็ให้แกพากย์ไปเรื่อยนั่นแหละ ส่วนอันไหนโดนก็ค่อยจับเอามาทำแอนิเมชันนั่นแหละครับโดยหนึ่งในรายการที่น่าสนใจที่สุดจาก list พวกนี้ก็เห็นจะเป็นรายการ Saturday Night Live รายการดังของอเมริกาเวอร์ชั่นต่างมิติ ซึ่งมีรายชื่อแขกรับเชิญแปลกๆจากมิตินี้หลายคนมากๆ แปลกทั้งชื่อ แปลกทั้งหน้าตา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยล้วนมาจากพรสวรรค์ของจัสตินโรแลนด์และทีมงานทั้งสิ้นที่พูดไปเรื่อย จนได้ตัวละครอะไรก็ไม่รู้ออกมานะครับโดยกระบวนการทำงานนั้น คือพวกเขาจะให้จัสตินเข้าไปพากย์ก่อนแล้วก็พูดอะไรก็ได้นี่แหละ แล้วค่อยว่ากันทีหลังว่าจะวาดอะไรขึ้นมา สุดท้ายเราก็เลยได้เอเลี่ยน3ตัวเกรียนๆจากการด้นสดแบบที่เห็นนี้แหละครับ เดี่ยวไมโครโฟนแบบด้นสดๆในเรื่องริกกับมอร์ตี้เนี่ยมักจะหยิบเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาใช้ความฮาไปเสียดสีเขาอยู่เรื่อยๆนะครับด้วยการหยิบจับสถานการณ์ทั่วๆไปนั่นแหละมาเล่นก่อนจะเอาเรื่องพวกนั้นไปแต่งให้กลายเป็นเรื่องราวไร้สาระแต่ครีเอทีฟแบบที่ชอบทำกันโดยครั้งหนึ่งพวกเขาเอาเรื่องของเดี่ยวไมโครโฟนมาเล่นด้วยโดยหมอเนี่ยมันมักจะร้องเพลงน่ารังเกียจที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเขาเลยอยู่บ่อยๆซึ่งดูเผินๆก็เหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับใช่ในเนื้อเรื่องอ่ะมันเกลียนแล้วก็กาวมากๆแต่ในความเป็นจริงสิ่งที่เราเห็นไปมันคือการด้นสดของนักพากย์ที่เนรมิตฉากนี้ขึ้นมาแบบสุดๆเลยทั้งที่ตัวเขาไม่ใช่เดี่ยวไมโครโฟนด้วยซ้ำก่อนที่ทีมแอนิเมชันจะเอาเรื่องนี้ไปทำต่อจนกลายเป็นฉากที่ what the แต่สร้างสรรค์สุดๆแบบนี้แหละครับ เสฉวนซอสปรากฏการณ์ซอสเสฉวนในตำนานที่ครั้งหนึ่งเคยส่งผลกระทบต่อโลกความเป็นจริงจนร้านแมคโดนัลล์สาขาที่นำกลับมาขายอีกครั้งเนี่ยเกือบเกิดการก่อจลาจลเลยทีเดียวนะครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยมันก็เกิดจากการพูดไปเรื่อยของจัสตินในคราบของริกอีกนั่นแหละโดยในตอน The Rick Shank Redemption ริกเขาจะโวยวายและก็พูดไม่หยุดใส่เจ้าหน้าที่คอร์วิเลียสแดเนียลซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการพูดถึงซอสซอสหนึ่งของแมคโดนัลล์ที่เลิกผลิตไปแล้วด้วยเพราะตอนนั้นน่ะพวกเขาทำมาเพื่อแค่โปรโมทเรื่องมูหลานก็เท่านั้นเองอย่างซอสเสฉวนแต่ไม่รู้พี่แกไปพูดอีท่าไหนนะครับคนดูถึงคิดถึงซอสนั้นเหมือนกันและส่งแรงกระเพื่อมไปถึงแมคโดนัลล์ในชีวิตจริงที่ต้องเอากลับมาขายอีกครั้งอยู่ช่วงหนึ่งเลยซึ่งในแง่ของการตลาดมันก็ดีกับทางฝั่งนั้นมากๆนะครับส่วนในแง่ของการพูดไปเรื่อยก็ดูเหมือนมันจะได้ผลแฮะเพราะพี่แกก็มีความครีเอทีฟในตัวจริงๆนั่นแหละและก็อย่างว่าแม้กระแสซอสเสฉวนจะมาแรงสุดๆแบบนี้แต่ก็ต้องพูดตามตรงว่าบทพูดเรื่องซอสนั่นน่ะมันไม่เคยมีอยู่ในบทเลยตั้งแต่แรกพี่แกด้นสด ล้วนๆ คนปะทะรถ สิ่งหนึ่งที่ทำให้การ improvise หรือการด้นสดประสบความสำเร็จมากๆในเรื่อง Rick and Morty เนี่ยต้องยกเครดิตให้กับตัวผู้สร้างสุดเกรียนอย่างจัสตินนี่แหละที่พูดไปเรื่อยจนเป็นเรื่องเสมอๆ พี่แกไม่รู้ไปเอาความคิดหรือคำพูดมาจากไหนเยอะแยะนะครับ และหนึ่งในตัวอย่างที่เจ๋งที่สุดก็มาจากรายการในทีวีเคเบิลข้ามมิติอย่างรายการคนปะทะรถนั่นแหละ เราจะเห็นชายคนหนึ่งยืนองอาจท้าสู้กับรถยนต์อย่างกล้าหาญแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ สุดท้ายคนก็โดนรถทับเละเทะอยู่ดีนั่นแหละ ซึ่งไอ้กรรมการที่พากย์เสียงอย่างเมามัน และพูดจาแขวะผู้เข้าแข่งขันตลอดรายการเนี่ยก็คือเสียงของจัสตินโรยแลนด์เองนั่นแหละ ซึ่งความจริงมันมีเสียงของจัสตินหัวเราะกากแบบหัวเราะตัวโยนเลยด้วยนะครับ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจจะตัดทิ้งไปดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันคงจะฮาเกินไปละมั้ง ตอนนำร่องสุดกาว เห็นได้ชัดเลยว่าตอนเปิดของ Rick and Morty เป็นส่วนสำคัญของซีรีส์เรื่องนี้มากๆ ซึ่งจัสตินโรแลนด์และแดนฮาร์มอนก็ตัดสินใจถูกมากๆ ที่ได้รวมมันเอาไว้ในเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นเลย โดยในฉากแรกของตอนนำร่องจะเผยให้เห็นความสัมพันธ์ของริกกับมอร์ตี้ตากับหลานชายของเขาที่เริ่มเรื่องมาก็ห่วยแตกเลย โดยริกขี้เมาได้ลากมอร์ตี้ลงจากเตียงเพื่อพาบินไปในอวกาศ และได้อธิบายถึงแผนการที่จะระเบิดโลกด้วยระเบิดนิวตริโนเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนมอร์ตี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง สุดท้ายระเบิดก็ทำงานคือจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากหรอกนะครับ แค่เรื่องพยายามอธิบายความสัมพันธ์ที่ไร้สาระและตึงเครียดระหว่างริกกับมอร์ตี้ให้เห็นอย่างชัดเจน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มาจากความคิดแบบลวกๆของแดนฮาร์มอนที่คิดบทสนทนาเกรียนๆขึ้นมา ส่วนการด้นสดเรื่อง character เนี่ยก็มาจากฝีมือของจัสตินโรแลนด์ทั้งจังหวะทั้งความฮาและก็ลักษณะของตัวละครเอกทั้งสองตัวมาถูก improvise ออกมาในคลิปยาวเพียง2นาทีเท่านั้น แต่ไอซีนนี้แหละมันจะกลายเป็นตำนานในเวลาต่อมา และนั่นก็เท่ากับว่าจุดเริ่มต้นเรื่องราวของริกกับมอร์ตี้ที่ทุกคนชอบนั้นน่ะมันถูกด้นสดมาตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะครับ character ที่เห็นเอ่ยบทพูดเอ่ยล้วนเป็นการพูดไปเรื่อยของจัสตินโดยผ่านกรอบความคิดของแดนฮาร์มอนนั่นเองแหละครับโอ้ยนี่พี่แกจะกาวตั้งแต่เริ่มเรื่องไม่ได้นะครับทว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวก็ประสบความสำเร็จแบบที่เราเห็นกันนั่นแหละฮะเห็นได้ชัดเลยว่าการด้นสดแทบจะทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นส่วนใหญ่แล้วมาจากความกาวสุดสร้างสรรค์ของจัสตินโรแลนด์ที่จะบอกว่าพี่แกมีพรสวรรค์เรื่องการพูดไปเรื่อยก็คงไม่ผิดนักนะครับเพราะจริงๆนี่แค่ส่วนเดียวนะที่พี่แกพูดไปเรื่อยมีโดนตัดทิ้งไปเป็นกองภูเขาเลยด้วยซ้ำพูดถึงก็น่าเสียดายที่เราจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นอีกแล้วแต่ก็ต้องขอบคุณที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาจากความกาวของแกล้วนๆนั่นแหละครับสุดท้ายเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเป็นตัวของตัวเองนั้นมันดีที่สุดแล้วแหละและยิ่งเราใส่ความเป็นตัวเองลงไปในงานของเรานะความเป็นตัวตนของเรานั่นแหละจะพิสูจน์เองว่าเราจะอยู่กับมันได้นานแค่ไหนและจะประสบความสำเร็จมากเพียงใดนั่นแหละครับและถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับหรือใครที่หลงมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ